ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 21 นะครับผมสิงหาคมพศ 2565 นะครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับเกี่ยวกับเครื่องปรุงเด้อมานำเสนอพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมีตัวไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้พี่น้องดูแต่ละตัวเด้อพี่น้องครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมเบอร์ไลน์ก็จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมทางร้านของเรานะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีปลายทางเด้อพี่น้องครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมแต่ท่านไหนจะเข้ามาที่ร้านนะครับผมรบกวนโทรมาก่อนเด้อเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อยู่จริงๆนะครับผม ครับส่วนมากก็จะวิ่งหาของนะพี่น้องครับผมอันนี้ขออภัยด้วยนะครับผมในความไม่สะดวกนะครับผมส่วนมากนะครับเห็นหลายท่านนะครับผมเข้ามาบอกว่าอยู่หน้าร้านแล้วนะครับผมไม่อยู่นะครับเพราะว่า ขอแจ้งก่อนเด้อพี่น้องผมทำงานคนเดียวนะครับผมอยู่บ้านคนเดียวนะครับไม่มีใคร อยู่นะครับผมถึงท่านจะมานะครับ ก็ไม่มีใครสามารถเอาของให้ท่านได้เด้อครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมครับผมท่านโทรมาก่อนนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาท่านนะครับและก็ อีกอย่างหนึ่งเด้อท่านไหนเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาผมลงคลิปนะครับผมจะได้เห็นพร้อมกันนะครับผมถ้าท่านไม่กดติดตามไว้ไม่กดกระดิ่งไว้ท่านก็จะไปเจอคลิปนี้ครับผมหลังคนอื่นนะครับผมท่านก็จะต้องการสินค้าตัวไหนก็จะไม่ทันนะครับบางทีก็จะขายไปแล้วเด้ออันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจาก cross ก่อนเอาอีควอไลเซอร์ก่อนดีกว่านะครับผมไล่จากล่างขึ้นบนนะครับผมอีควอไลเซอร์นะครับผมตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Oris นะครับผมเป็นรุ่น 232 นะครับผมเป็น สไลด์สั้นนะครับสไลด์สั้นนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงนะครับผมก็คือสินค้าทุกชิ้นนะครับที่ผมเอามาใส่ rack แบบนี้นะครับก็คือผมเช็คแล้วทุกตัวเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ของเยอะนะครับผมถ้าจะเอามาเรียงเรียงเรียงให้เห็นแต่ละตัวแต่ละตัวให้เห็นทุกซอกทุกมุมอันนี้ ยากนะครับเพราะว่าสินค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาไล่เรียงให้พี่น้องดูกันนะครับผมส่วนท่านไหนที่ต้องการให้รีวิวนะครับช่วงนี้ขออนุญาตก่อนด้วยพี่น้องยังไม่มีเวลาจริงๆนะครับผม เอาเฉพาะท่านที่ พร้อมนะครับพร้อมรับจริงๆนะครับผมถ้าบางทีนะครับผมท่านทักมาเที่ยงนะครับผมออกไปรับของข้างนอกท่านจะให้ส่งเลยอันนี้ผมก็ทำให้ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็คือส่วนมากครับก็จะส่งได้ ประมาณช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็คือไม่เกิน 10 โมงเช้านะครับผมก็คือถ้าเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายผมไม่อยู่ก็ต้องส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอครับผมขอความกรุณาพี่น้องเด้อครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันอีกตัวนะครับผมตัวนี้เป็น Equalizer นะครับผม MKC นะครับตัวนี้เป็นรุ่น SR นะครับผม SR 231นะครับ SR 231นะครับเป็นสไลด์สั้น โอ้ยลิ้นพันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าเลยอากาศครึ้มๆนะครับนี่ครับเป็นสไลด์สั้นเด้อพี่น้องเป็นสไลด์สั้นนะครับเป็นรุ่น SR 231นะครับผมนี่ครับสีสวยเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยแต่ก็มาอีกตัวนะครับผมเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับผม MKC เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น cross 3ทางนะครับ cross 3ทางตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้ง2ทาง3ทางและก็4ทางเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ครับผม MKC นะครับรุ่น CR 234 XL นะครับ นี่ครับ CR 234 XL เด้อครับผม 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็โปรยูโรเทคนะครับตัวนี้ เป็นรุ่นนะครับผม D 234 XS นะครับ D 234 XS นะครับนี่ครับเป็นของยี่ห้อโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้สวยๆเลยเด้อพี่น้องนี่ครับหน้าสีขาวนะครับผมตัวนี้ก็2ทาง3ทาง4ทางได้นะครับผมครับผมมี low มี mid มี high นะครับผมนี่ก็คือสามารถแยกได้อิสระนะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับผมตัวนี้นะครับผมราคาเด้อ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็มาที่ทาด้านะครับผมทาด้าตัวนี้ก็เป็น cross 3ทางเช่นเดียวกันเด้อพี่น้องก็เป็นรุ่นนะครับ234 XL นะครับผมบางท่านถามหา cross 2ทางนะครับผมตัวนี้บอกเลยนะครับพี่น้องสามารถเล่นได้ทั้ง2ทางและก็3ทางนะครับก็คือ3ทางดีกว่า2ทางตรงไหนนะครับ ก็คือ2ทางนะครับผมก็จะได้เฉพาะเบสนะครับและก็ mid high นะครับผมจะอยู่ที่ช่องเดียวกันเลยครับผมแต่ตัวนี้นะครับพี่น้องสามารถ นะครับจะทำให้เป็น2ทางก็เล่นได้ก็คือครับผม mid กับ high นะครับ mid กับ high ก็ครับผมออกช่องหนึ่งได้เลยนะครับผม low ก็ต่างหากอันนี้จะละเอียดกว่านะครับถ้าเทียบกับ2ทางเด้ออันนี้เล่นไม่ยากครับผมเล่นไม่ยากครับผมถ้าเป็น3ทางเราไปเล่น2ทางนะครับจะได้เสียงที่ละเอียดกว่า2ทางนะครับพี่น้องเพราะว่ามันสามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ครับผมนี่ครับความถี่ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็คือ ละเอียดกว่านะครับละเอียดกว่า cross 2ทางแน่นอนนะครับผมแต่2ทางบางท่านไม่เป็นมันก็จะง่ายกว่านะครับเพราะว่าเสียบแค่เบสแล้วก็ กลางก็จบเลยนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ถ้าเรามาเสียบช่องกลางนะครับเราก็ ต้องมาปรับความถี่ตรงนี้ลงนะครับเพื่อให้มันออกได้ทั้งแหลมและก็กลางนะครับถ้าเรามาปรับช่องไฮนะครับเราก็ต้องมาปรับความถี่ตรงนี้ขึ้นนะครับเพื่อให้มันได้ทั้งกลางและก็แหลมนะครับผมอันนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงสำหรับท่านที่ไม่เป็นแต่ว่า3ทางจะละเอียดกว่าแน่นอนนะครับละเอียดกว่าแน่นอนนะครับผมนะครับ cross ทาด้านะครับผมรุ่น234 XL นะครับผม 1,200 บาทนะครับผมราคานี้ผมจะส่งทั่วไทยและก็ cross 3ทางยี่ห้อ Soundbase นะครับยี่ห้อ Soundbase นะครับ นี่ครับบอกเลยว่าสินค้าวันนี้นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นรุ่นนะครับ234 XL นะครับ234 XL ตัวนี้ก็2ทาง3ทาง4ทางได้เหมือนกันนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมก็ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อสำหรับ cross นะครับผม cross จะเป็นราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับผมอีควอไลเซอร์ครับผมสไลด์สั้นก็จะเป็นราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับพี่น้องชอบตัวไหนก็จิ้มได้เลยนะครับแล้วก็มาที่ pre แยก sub นะครับผมตัวนี้เป็น pre แยก sub 5 Channel เด้อพี่น้องเป็นของยี่ห้อนะครับผม CLE นะครับ CLE Technology นะครับตัวนี้นะครับเป็นมี Echo ในตัวนะครับผมเป็น Digital Echo นะครับผม นี่ครับผมมีช่องไมค์ให้2ช่องนะครับผมตัวนี้ก็สามารถแยก sub ได้นะครับผมตัด เบสได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็น5 Channel เด้อพี่น้อง ด้านหลังพอเห็นไหมเนาะ ครับผมวันนี้สินค้าค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องไม่ค่อย ครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวผม จะพยายามให้ไปดูด้านหลังนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็น pre แยก sub นะครับ pre แยก sub 5ทางด้วยพี่น้องนี่เป็นรุ่นนะครับผม PE 45นะครับ PE 45เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ครับผมนี่ครับผมด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผมด้านหลังจะมีเป็นแบบนี้นะครับผมก็ช่อง sub แยกอิสระนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม NPE นะครับ NPE นะครับก็เหมือนกันนะพี่น้อง นี่ครับเหมือนกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็แยก sub ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวกลับมาดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เด้อพี่น้องนี่เป็น pre แยก sub นะครับผม5ทางนะครับผมนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสภาพใหม่กิ๊กนะครับตัวนี้ครับผมราคานะครับผมอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมราคานี้พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ pre แยก sub นะครับ pre แยก sub ของ ตัวนี้เป็นของ NPE นะครับ NPE 3D นะครับ pre คาราโอเกะ surround นะครับตัวนี้ก็มี Echo ในตัวนะครับผมมี Echo ในตัวเด้อครับผมแล้วก็ แยก sub ได้นะครับตัวนี้นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่สีขาวสีสวยเป็นนี้เลยนะครับผมตัวละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยแต่ก็มาที่ Equalizer นะครับผมสไลด์สั้นนะครับ1ชั้นนะครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อ DBX นะครับสไลด์สั้น1ชั้นนะครับเป็นของ DBX นะครับผมตัวนี้ก็สภาพดีนะครับผมสภาพสวยอยู่เด้อตัวนี้ 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ Equalizer นะครับสไลด์2ชั้นนะครับเป็นของ NTS นะครับผมเป็นรุ่น31 band นะครับ ตัวนี้31 band นะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพกันชัดๆเลยพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้สภาพสวยๆนะครับผมเป็นรุ่น EQ นะครับผม EQ 231นะครับ EQ 231นะครับสวยๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผม 1,500 บาทนะครับผมเป็นสไลด์สั้น2ชั้นนะครับ อ๋อตัวนี้ปุ่มหายตัวหนึ่งตัวนี้ ผมเอาแค่ 1,200พอครับผมตัวนี้มีตำหนิหน่อยนึงนะครับผม 1,200 บาทนะครับ1,500ไม่ขายแล้วพี่น้องนี่ท่านไหนรับได้เด้อสำหรับตัวนี้ครับผมมี ครับผมตัวข้อปุ่มนะครับตัวข้อปุ่มหาย1ตัวนะครับผม 1,200 บาทพอนะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สำหรับ NTS นะครับรุ่น EQ 231นะครับผมนี่ครับตำหนิแค่นี้ครับแค่มันหลุดนะครับแต่ก็สามารถกดได้อยู่นะครับผมหาไม้จิ้มฟันนะครับหรือว่าปากกานะครับจิ้มลงไปก็ใช้ได้ปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับผม 1,200 บาทพอนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น quad 3ทางนะครับของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้เป็นรุ่น CE นะครับผม CE 231 234 XL นะครับผม CE 231 XL นะครับเป็นของ Pro Eurotech นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดีนะครับเสียงดีมากนะครับตัวนี้ราคานะครับผม 1,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหน้าสีฟ้าด้วยจะมี 2 รุ่นนะครับผมมีหน้าดำแล้วก็หน้าสีขาวนะครับผมสำหรับของ Pro Eurotech นะครับผมราคาก็เท่ากันนะครับ 1,200 บาทนะครับแล้วก็มาที่ cross นะครับ cross เบสนะครับ cross เบส Megatech นะครับตัวนี้ครับผมเป็นรุ่น SW 82A นะครับ SW 82A นะครับตัวนี้เป็น cross เบสนะครับ cross เบสโดยเฉพาะด้วยพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้นะครับผม 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยแล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวเป็นของ NTS นะครับผม NTS ตัวนี้เป็นรุ่น PR 830 AV นะครับ 830 AV นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งวัดโวลต์แล้วก็วัดแอมป์นะครับผมแล้วก็เนี่ยครับมีเบเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับผม 1,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 1,200 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยเด้อแล้วก็ ขึ้นมาด้านบนนะครับเป็น feedback นะครับ feedback อันนี้เป็นของ Top Pro นะครับ Top Pro Music Gear นะครับ Top Pro Music Gear เด้อตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับผม TBK นะครับ TBK 2นะครับ TBK 2 ตัวนี้ก็คือเป็น feedback นะครับผมกันเสียงวีดนะครับกันไมค์หอนนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าละเอียดนะครับละเอียดกว่านะครับผมละเอียดกว่าทั่วๆไปตามท้องตลาดเด้อพี่น้องก็คือตามท้องตลาดนะครับผมราคา 3-4 พันนะครับแต่ตัวนี้นะครับของใหม่อยู่ที่ 7,500นะครับของใหม่อยู่ที่ 7,500นะครับตัวนี้ก็คือจะละเอียดกว่าเยอะนะครับละเอียดกว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับตัวที่มีขายตามท้องตลาดนะครับผมตัวนี้เป็นงานดีเลยนะครับงานเกรด A เด้อพี่น้องครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ขึ้นราคาให้พี่น้องดูนะครับว่าตัวนี้ครับของใหม่อยู่ที่ 7,500นะครับวันนี้นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมตัวนี้ผมขายให้พี่น้องนะครับเอาไปใช้งานนะครับผมแค่ตัวละนะครับผม 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับราคานี้บอกเลยคุ้มแน่นอนนะครับครับผมตัวนี้งานดีนะครับผมแตกต่างจากตัวที่ขายตามท้องตลาดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เด้อ นี่ครับผมตัวนี้ราคาแบ่งปันนะครับพี่น้องเป็น feedback นะครับรุ่น TFBK นะครับผมของ Top Pro นะครับหรือพี่น้องนะครับไม่เชื่อก็ลองไปนะครับ search ดูนะครับ search ดูนะครับนี่ครับพิมพ์ตามนี้เลยครับผม TFBK 2นะครับผมไปพิมพ์ที่ Google นะครับก็ขึ้นเลยนะครับจะได้รู้เลยว่าราคาของใหม่อยู่ที่เท่าไหร่เด้อตัวนี้ครับผมอันนี้ราคาแบ่งปันแล้วพี่น้องครับผม 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับของนี้ของแท้แน่นอนนะครับผมมี serial number นะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับ ครับผมใช้งานง่ายครับผมแค่ป้อนนะครับ input เข้าแล้วก็สัญญาณออกเลยครับใช้งานง่ายนะครับผม 3,500 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับผมราคานี้หาไม่ได้แน่นอนนะครับผม Top Pro feedback นะครับกันไมค์หอนนะครับผมกันเสียงวีดนะครับกันเสียงตะโกนนะครับ 3,500 บาทนะครับผมแล้วก็มาที่ คอดิจิตอลนะครับคอดิจิตอลนะครับวันนี้มีเข้ามาสองตัวเด้อมีเข้ามา2แท่นนะครับผมก็เป็น DBX นะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับผม DBX นะครับก็จะมีรุ่นนะครับ d e v o l e x นะครับ260นะครับแล้วก็ d e v o l e x PA นะครับผม2ตัวนี้นะครับผมจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อนะครับไมค์ RTA ได้นะครับไมค์ RTA เชื่อมต่อได้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับเอาตัวบนก่อนด้วยพี่น้องครับผมเดี๋ยวเทียบกันทั้ง2รุ่นเลยนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผม ช่องนะครับช่อง output นะครับผมก็จะกำหนดมาเลยว่า เบสนะครับกลาง และก็แหลมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสัญญาณเข้านะครับผม นี่ครับ ก็จะกำหนดเลยว่า2ช่องนี้คือเบสนะครับ2ช่องนี้คือกลางนะครับ2ช่องนี้คือแหลมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตายตัวเลยนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนตัวด้านล่างนะครับผมก็นี่ครับก็จะมีไมค์ RTA เหมือนกันนะครับผมมี RTA input เหมือนกันแล้วก็มีสัญญาณเข้านะครับ2นะครับแล้วก็จะมีสัญญาณก็จะมี input มี output นะครับ ช่อง1 2 3 4 5 6ก็คือตัวนี้จะแยกอิสระเลยนะครับผมพี่น้องจะให้ช่อง1ช่อง2เป็นเบสก็ได้นะครับจะให้ช่อง3ช่อง4เป็นเบสก็ได้จะให้ช่อง5กับช่อง6เป็นเบสก็ได้นะครับหรือจะเอาช่องไหนเป็นกลางก็ได้เป็นแหลมก็ได้ครับผมจะเอาช่องที่1เป็นเบสช่องที่6เป็นเบสนะครับเอา3กับ4เป็นกลางก็ได้นะครับหรือว่าจะเอา2กับ5นะครับเป็นแหลมก็ได้นะครับเป็นตัวนี้ก็คือมันจะแยกอิสระนะครับข้อดีของรุ่นนี้ก็คือ output แยกอิสระนะครับผมพี่น้องจะตั้งให้ตัวไหนเป็นเบสก็ได้เป็นกลางเป็นแหลมได้หมดนะครับตัวนี้นะครับสภาพเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดด้วยพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยมเลยตัวล่างนะครับ ครับผมตัวบนก็จะเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้านะครับผมนี่ครับ d e v o l e x นะครับ PA 260นะครับแล้วก็ d e v o l e x PA นะครับผมตัวบนนะครับตัวบนเด้อพี่น้องครับผมใช้งานได้ปกติทุกตัวครับผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับตัวบน 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 4,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมส่วนตัวล่างเด้อตัวล่างอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับผมงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับผมท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ก็ครับผมก็คือเจ้าของเดิมก็ครับผมตั้งโปรแกรมใช้งานมาแล้วนะครับผม หลายโปรแกรมอยู่นะครับตามที่ผมเช็คดูนะครับก็หลายโปรแกรมดูนะครับก็คือท่านไหนปรับยังไม่เป็นก็ครับผมไปเลือกใช้โปรแกรมที่เขาตั้งมาไว้ก่อนก็ได้นะครับครับผมทั้ง2ตัวเลยนะครับผมครับผมส่วนท่านไหนที่เป็นก็อันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับก็ ไม่เป็นจริงๆก็เข้าไปศึกษานะครับผมในช่อง YouTube นะครับผมมีบอกมีสอนอยู่ครับอันนี้ไม่ยากครับไม่ยากครับผมก็จะคล้ายๆกับคอร์สพวกนี้นะครับคล้ายๆกันกับคอร์ส3ทางพวกนี้นะครับแต่ว่า มันจะขึ้นมาเป็นในรูปแบบนะครับเป็นกราฟ ในรูปแบบเป็น ความถี่นะครับเป็นคลื่นความถี่เป็นกราฟนะครับก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมถ้าเราจับจุดได้ก็ง่ายเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่น้องครับผม หรือท่านไหนไม่เป็นจริงๆก็นะครับผมเอา ก็เอาตามที่โปรแกรมเขาตั้งไว้ก่อนก็ได้ครับผมเผื่อมันไปเข้า match กับตู้เรานะครับผมเพราะว่ามีหลายโปรแกรมอยู่ครับต้องมีตัวใดตัวหนึ่งแหละครับที่เราฟังแล้วมันเข้าหูนะครับพี่น้องครับผมนี่ครับผม วันนี้ก็มีสินค้ามาให้พี่น้องเลือกชมนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมเน้นโทรเด้อพี่น้องบางทีท่านไปคอมเมนต์ผมอาจจะไปตอบช้านะครับผมท่านอาจจะไม่ทันเขาเด้ออันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับผมไลน์ก็จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมไม่ว่าท่านจะค้นหาด้วย ID หรือว่าค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็ใส่เบอร์โทรนี้เข้าไปได้เลยนะครับผม 0894064695 นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ